สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ เห็นได้จากคลิปที่แล้วนะครับว่าผมไม่มีความชำนาญเลยครับในการที่เราตกมาแล้วต้องวางน้ำไม่ทันนะไม่มีความชำนาญเลย ผมก็เลยอยากจะมาฝึกนะครับผมก็อยากฝึกภายในตัวแหละ ก็เลยมีคอนเทนต์นี้มาทำเพราะว่า คิด content ไม่ออก มานะผมก็ทำสูงอยู่เหมือนกันนะรู้สึก โอเคมาเริ่มกันเลย คือผมไม่ค่อยเก่งเอ้า ไอ้ ทำไมกูทำได้วะเนี่ย ทำไมทำได้วะเออแปลกวะ ไม่เชื่อวะ เอ้า เห็นไหมผมบอกแล้วมันทำได้บางครั้งมาครับผมคราวนี้แหละต้องไม่พลาด เพราะฝึกมาแล้วโอ้ นี่จะเป็นครั้งยืนยันนะว่า ผมจะทำได้เปล่า ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ฝึกต่อไปนั่นแหละ มา น่าจะต้องต่อเพิ่มอ่ะเพราะว่า ตรงนี้มันไม่สูงพอโอเคต่อเพิ่ม มันต้องฝึกเยอะๆอันนี้สูงจัดเลยนะ โอ้โห แต่ที่จริงนะภูเขามันไม่สูงขนาดนี้หรอก เฮ้ยมาแล้ว อันแน่ มันต้องสองครั้งอะ